สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ นักร้องสาวเอวไหว เมินดราม่าลั่นเลี้ยงครอบครัวและตัวเองได้จบ นักร้องสาวสุดแซ่บกระแตอาสยามเมินกระแสดราม่าโพสต์ฟาดแบบยาวเหยียด หลังที่มักจะถูกวิจารณ์แรงๆอยู่บ่อยครั้ง และดราม่าที่เพิ่งถูกวิจารณ์ ก็คือชุดที่เธอใส่ขึ้นร้องบนเวทีว่าเกินงาม โดยกระแตโพสต์ร่ายยาวเกี่ยวกับปมในชีวิตที่ตัวเองสามารถฝ่าฟันมาได้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุข้อความว่าทุกคนมีปมชีวิตของตัวเอง และไม่มีใคร perfect สมบูรณ์ไปทุกอย่างแฮชแท็กแต่เองก็มีปมและพยายามลบปมนั้นด้วยตัวเอง หลายคนโดนล้อโดนว่าจนเกิดปม ปมไม่มั่นใจตัวเอง แต่ก็แก้ด้วยสลัดเสียง บางเสียงที่ทำให้เราไม่มั่นใจ อดในสิ่งที่เราอดทน อวดในสิ่งที่เราอดทนพยายามและมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ฟังตัวเอง แอนรักตัวเองให้มากขึ้น ปมครอบครัวจนแก้ด้วยการทำงานทุกอย่างพัฒนาตัวเองให้มากกว่าคนอื่นๆ มองหาสิ่งที่ทำให้เรารวยขึ้นและลงมือทำมัน ปมก้นแบนหุ่นลีบ แก้ด้วยฝึกฝนอดทนออกกำลังกายอย่างหนัก ใช้เวลาหน่อยแต่โคตรจะคุ้ม ปมเต้นไม่เก่ง นับแปดยังงงเลย แก้ด้วยฝึกเต้นจนเล็บขบ และอ้วกคาห้องซ้อมไปเลย ซ้อมให้มากกว่าคนอื่น จนกว่าจะได้ และไม่ว่าจะมีปม และไม่ว่าคุณจะมีปมอะไรในชีวิต อย่าจมปลักกับมัน จงสู้กลับและทำลาย จงสู้กลับและทำลายปมนั้นด้วยความมุ่งมั่น พยายามคลายปมนั้นออกมาให้จงได้นะคะ เป็นพลังให้ทุกคนสู้ชีวิตไปด้วยกัน แม้ชีวิตจะสู้กลับบ้างก็ช่างมันค่ะ ถ้าสิ่งที่เราเป็นอยู่มันคือความได้เป็นตัวเองแล้วชีวิตเรามีความสุข จงทำต่อไปเพราะโลกนี้ไม่เคยมี safe zone แฮชแท็กจงรักตัวเองให้มากที่สุดแฮชแท็กชีวิตเราเราเลือกเอง ใครจะมองจะว่ายังไงช่างมัน ฉันเลี้ยงพ่อแม่ครอบครัวและตัวฉันเองได้คือจบ หลังจากที่โพสต์เรื่องราวออกไปเหล่าบรรดาแฟนๆ ต่างเข้ามาชื่นชมกับความสู้ชีวิตของกระแตที่มีจนถึงวันนี้อาทิอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเพียงเพราะเสียงบางเสียงที่ไม่ support เราชอบความมุ่งมั่นของคุณกระแต นับถือและชื่นชมในความพยายามและความอดทนของน้องมากๆ ทำดีไม่เบียดเบียนใครทำไปเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ